ส่วนฟากรัฐบาลครับแรงเสียดทานล่าสุดเกิดขึ้นระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยอีกแล้วเป็นความขัดแย้งของคนที่เคยกอดกันตอนจะร่วมรัฐบาลนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับคุณเนวินชิดชอบนะครับถึงความขัดแย้งในเรื่องทางความคิดต่อการออกพรบนิรโทษกรรม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านนายกนั้นค้านหัวชนฝาเลยบอกว่าไม่อยากจะสร้างบรรทัดฐานแบบนี้นะครับให้เกิดขึ้นมาได้ใหม่อีกขณะที่คุณเนวินชิดชอบนะครับก็สั่งการให้พรรคภูมิใจไทยนะครับเดินหน้าผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมโดยไม่สนว่านายกนายกรัฐมนตรีนั้นจะมีความคิดเห็นค้านเรื่องนี้นะครับพร้อมที่จะล่ารายชื่อประชาชนทั่วประเทศนั้นสนับสนุนครับ
ค่ะโดยได้เห็นว่ากฎหมายนิรโทษกรรมนี้นะคะที่ให้ผู้ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตรยึดสนามบินเหตุจลาจลเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นเป็นเหตุการณ์ชุมนุมช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พ้นจากความผิดค่ะยกเว้นแกนนำที่ทำผิดกฎหมายนะคะจะเป็นช่องทางที่นำไปสู่ความปรองดองได้อย่างแท้จริงและพรรคภูมิใจไทยก็จะเดินหน้าต่อไปไม่สนว่านายกรัฐมนตรีจะเห็นด้วยหรือไม่ค่ะ
ครับในสภาสมาชิกพรรคก็จะเดินหน้าในเรื่องการสอบถาม ท่านประธานสภาว่าจะขับเคลื่อนได้อย่างไรแล้วก็คนที่เป็นวิปของพรรคก็จะต้องไปหารือวิปพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะเอายังไงแต่ในขณะเดียวกันในส่วนของสมาชิกพรรคที่ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราก็จะเริ่มเดินหน้ารณรงค์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แต่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีนโยบายผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมจึงเตือนพรรคภูมิใจไทยค่ะให้คำนึงถึงความเป็นเอกภาพและการทำงานร่วมกันด้วยค่ะ
มัน ก็ ลองถามสังคมสิครับ ผมกลับว่าจะมีปมความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาทันทีครับเขาคงจะต้องคำนึงถึงความเป็นเอกภาพในทิศทางของของการทำงาน ไม่งั้นประชาชนก็จะสับสน
ขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคภูมิใจไทยนะครับบอกว่าการเลื่อนวาระขึ้นมาหรือไม่นั้นอยู่ที่การตัดสินใจของวิปรัฐบาลนะครับแต่เบื้องต้นเชื่อว่าเรื่องนี้อยู่ที่พันตำรวจโททักษิณเพียงคนเดียวถ้าสั่งให้ปรองดองก็จะเกิดขึ้นไม่เกินหนึ่งเดือนครับส่วนนายบรรหารศิลปอาชานะครับประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเห็นว่าเป็นไปได้ยากครับที่จะเกิดความปรองดองครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายรวมทั้งพันตำรวจโททักษิณครับซึ่งเรื่องนี้ก็ความคิดเห็นสอดคล้องนะครับคุณสุเทพก็บอกเหมือนกันว่าไม่ว่าพรรคตัวหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครไม่ว่าเรื่องการปรองดองจะเริ่มขึ้นหรือไม่อยู่ที่คุณทักษิณชินวัตรเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกด้านความมั่นคงยืนยันนะครับว่าจะยังไม่มีการประกาศพรกฉุกเฉินที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายใหม่อีกรอบตามที่ผู้ว่าเสนอมาเพราะว่านายกรัฐมนตรีไม่ต้องการให้ใช้พรกฉุกเฉินพร่ำเพรื่อและก็มั่นใจว่าจะสามารถดูแลกฎหมายปกติด้วยกฎหมายปกติได้ครับ
สถานการณ์ที่ร้ายแล้วมันมีมันมีคนทำแน่ครับแต่ว่าผมเรียนว่าไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาล รัฐบาลจะไปสร้างเหตุการณ์ร้ายๆทำไมครับในเมื่อรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายไม่ให้เกิดความวุ่นวายหรือความไม่สงบในบ้านเมืองเพราะฉะนั้นพอเกิดเหตุมาคนที่เสียหายขาดทุนก็คือฝ่ายรัฐบาลนี่เองครับ การปรองดองสมานฉันท์ที่จะมาจากทางซีกฝ่ายนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่คุณทักษิณถ้าเมื่อไหร่คุณทักษิณตัดสินใจที่จะเดินหน้าในแนวทางปรองดอง ก็ทุกหน่วยเขาก็ ฟังก็เดินหน้า ในแนวทางนี้ได้